สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับสีต่างๆนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะบอกสีให้กับเด็กๆแล้วเด็กๆช่วยบอกคุณครูว่ามีสิ่งของอะไรบ้างที่เป็นสีนั้นนะ โอเค เราไปเริ่มกันเลยค่ะ สีแดง ว้าว นี่ไงคะ สีแดงก็คือดินสอนั่นเอง ต่อไปค่ะ สีเขียวค่ะ นี่ค่ะ สีเขียวก็คือกระดานไวท์บอร์ด แต่มันเป็นสีเขียวเนอะ งงมากเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องวิทยาศาสตร์ เราไปดูกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจ ว้าว ของเยอะแยะเลย เด็กๆคะ ช่วยคุณครูหา สีขาวค่ะ นั่นไง สีขาว เจ้าโครงกระดูกนี่เอง สีขาวค่ะ ต่อไป สีชมพู ว้าว นี่ค่ะ น้ำยาในหลอดทดลองอันนี้เป็นสีชมพูค่ะ และสุดท้ายคือ สีส้ม นี่เจอไหม ชิ้นนี้นี่เอง เจ้าอุปกรณ์ชิ้นนี้สีส้มค่ะ เราลงไปต่อด้านล่างกันบ้างนะคะ ไปห้องไหนก่อน ห้องรับประทานอาหารดีกว่า นี่ของกินเยอะแยะเลยค่ะ เราไปดูสีกันนะคะ ช่วยคุณครูหาสีดำค่ะ สีดำ นั่นไง สีดำก็คือเจ้าหม้อข้าวนี่เอง นี่ค่ะ สีดำค่ะ และสีน้ำตาล เจอแล้ว นี่ค่ะ เก้าอี้ เก้าอี้สีน้ำตาล สีน้ำตาล ในห้องนี้มีอะไรอีกนะ แม่ เราไปห้องถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ เรามาเดินไปห้องถัดไปกันนะคะ เรายังเหลือสีอะไรอีกนะที่เรายังไม่เห็นนั่นไง มีอีกหลายสีมากๆเลยเดินไปดูกันค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆเจอสีน้ำเงินไหมคะ สีน้ำเงินอยู่ไหนนะ นี่ค่ะ สีน้ำเงินก็คือรองเท้าคู่นี้ สีน้ำเงินค่ะ ต่อไปนะคะ สีเหลืองค่ะ เด็กๆเจอสีเหลืองไหมคะ อ้าว ใช่แล้ว ไม่ใกล้ไม่ไกล ก็คือเสื้อของคุณครูนั่นเอง สีเหลือง ไปดูอย่างอื่นกันดีกว่าจ้า อ้าว เด็กๆคะ เราไปเจออีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจนั่นคืออ่างล้างมือค่ะ อ่างล้างมืออันนี้ สีฟ้า อ่างล้างมือสีฟ้าค่ะ โอ้โห เด็กๆ คะ วันนี้เราได้เรียนเกี่ยวกับสีไปมากมายเลยนะคะ เด็กๆ ได้รู้คำศัพท์ไปเยอะแยะเลย อย่าลืมนำไปใช้นะคะสำหรับวันนี้ เย้ คุณครูได้เวลาไปเดินเที่ยวแล้วนะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย